บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกทุกท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมสติปัฏฐานตั้งสติกำหนดพิจารณากายเวทนาจิตธรรมด้วยวิธีอนุปัสสนาคือดูตามกายเวทนาจิตธรรมที่เป็นไปเหมือนอย่างพี่เลี้ยงมองตามเด็ก ที่เลี้ยงซึ่งยืนอยู่เบื้องหน้าเด็กนั่นจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนจะทำจะเล่นอะไร อยู่เบื้องหน้าก็ อยู่ในสายตา ของพี่เลี้ยงดังนี้เป็นสติที่เรียกว่าอนุปัสสนาดูตามไปเมื่อ ได้สติที่เป็นอนุปัสสนาดังนี้ก็ชื่อว่าได้สติปัฏฐานสติตั้งขึ้นในด้านอนุปัสสนาคือดูตามและเมื่อได้ในขั้นอนุปัสสนาดังนี้ก็เป็นทางให้ได้ปัญญาที่เป็นวิปัสสนาเห็นแจ้งรู้จริงต่อไปและ แม้ปัญญาที่เป็นวิปัสสนาดังนี้เป็นตัวปัญญาแต่ก็นับรวมอยู่ในสติปัฏฐานด้วยเพราะมีสติเป็นเหตุ ให้ได้ปัญญาดังกล่าวและปัญญาที่เป็นวิปัสสนานี้ก็ต้องอาศัยสติกำหนดในอารมณ์ของวิปัสสนาคือกายเวทนาจิตธรรมนี่แหละแต่พระพุทธเจ้าผู้พระบรมศาสดาได้ตรัสสอนอารมณ์ของวิปัสสนาไว้ยกเอาขันธ์ห้าขึ้นโดยมากคือรูปขันธ์กองรูปเวทนาขันธ์กองเวทนาสัญญาขันธ์กอง สัญญา สังขารขันธ์กองสังขารขันธ์กองสังขาร วิญญาณขันธ์กองวิญญาณขันธ์ห้านี้ก็เป็น สมมติบัญญัติธรรมในกลุ่มเดียวกันกับกายเวทนาจิตธรรมกายเวทนาจิตธรรม ก็เป็นสมมติบัญญัติธรรมในกายที่ยาววานาคืบมีสัญญามีใจครองนี้ขันธ์ห้า ก็เป็นสมมติบัญญัติธรรมในกาย ที่ยาววานาคืบมีสัญญามีใจครองนี้เช่นเดียวกันเป็นแต่เพียงว่าสมมติบัญญัติธรรมต่างชื่อกันไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นสติจะ กำหนดกายเวทนาจิตธรรมดังที่สมมติบัญญัติไว้ในสติปัฏฐานสี่ดังนี้ก็ได้จะกำหนดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ได้จะกำหนดย่อลงมา เป็นนามในรูปก็ได้หรือว่า จะกำหนดโดยเป็นอายตนะภายในหกภายนอกหกที่คู่กันอยู่ก็ได้แต่ว่าให้กำหนด ลงไปที่กาย ยาววานาคืบมีสัญญามีใจครองนี้นี่แหละไม่ใช่กำหนดที่อื่นกำหนดลงไปนี่เป็นตัวสติคือเมื่อกำหนดดูไปที่อารมณ์ของวิปัสสนาดังกล่าวลักษณะที่เป็นทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ ก็ย่อมจะปรากฏขึ้นพระบรมศาสดาได้ตรัสสอนไว้ ในที่แห่งหนึ่งให้พิจารณาทุกข์ในลักษณะที่เป็นทุกขทุกข์เป็นสังขารทุกข์และเป็นวิปริณวิปริณามทุกข์คือทุกข์คำนี้นี่แหละพิจารณาไปโดยอาการเป็นสามทุกขทุกข์ก็แปลว่าทุกข์คือทุกข์ทุกข์คือทุกข์นี้ก็ตามที่พระบรมศาสดาได้แสดงเอาไว้ว่าชาติความเกิดเป็นทุกข์ชราความแก่เป็นทุกข์ มรณะความตายเป็นทุกข์โศกะความแห้งใจปริเทวะ ความรันจวนคร่ำครวญใจทุกขะความไม่สบายกาย โทมนัสสะความไม่สบายใจ อุปายาสะ ความคับแค้นใจเป็นทุกข์ความประจวบกับสิ่ง ที่ไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่ได้สมหวังเป็นทุกข์กล่าวโดยย่อขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการเป็นทุกข์ก็คือรูปขันธ์กองรูปเวทนาขันธ์กองเวทนาสัญญาขันธ์กองสัญญาสังขารขันธ์กองสังขาร วิญญาณขันธ์กองวิญญาณสติกำหนดพิจารณาทุกข์ คือทุกข์นี้ให้กำหนดให้เข้าถึงทุกข์เหล่านี้ที่กายยาววานาคืบมีสัญญามีใจครองดังกล่าวกำหนดพิจารณาชาติคือความเกิดคือความที่เกิดก่อขันธ์ทั้งปวง อายตนะทั้งปวงอันรวมเป็นนามรูปนี้อันเป็นที่ตั้งแห่งสมมติบัญญัติว่าอัตภาพอันนี้ตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดก่อขึ้นในครรภ์ของมารดาคลอดออกมาเป็นอัตภาพร่างกายจิตใจอันนี้เป็นชาติคือความเกิดว่าเป็นตัวทุกข์เพราะว่าเป็นตัวทุกข์ อยู่ตามสภาพเองและเป็นที่ตั้งของความทุกข์ทั้งหลายทั้งหมดตั้งสติกำหนดพิจารณาดูชราคือความแก่คือความที่ร่างกายชำรุดทรุดโทรมเป็นความชราดังที่ได้ประสบกันและได้เห็นกันอยู่ว่าเป็นตัวทุกข์ดังที่ปรากฏว่าความแก่หรือคนแก่นั้น ต้องเป็นทุกข์อย่างไรตัวความแก่เองก็เป็นทุกข์ตามสภาพตั้งสติกำหนดพิจารณาดูมรณะคือความตายว่าเป็นตัวทุกข์ทุกคนจึงกลัวตายเพราะเหตุที่ ทุกคนยังรักชีวิตความตายนั่นเป็นความสิ้นชีวิตความตายเป็นทุกข์ตามสภาพและยังเป็นตัวทุกข์ซึ่งเป็นภัยคือเป็นที่กลัวตั้งสติกำหนดพิจารณาดูโศกะ ความแห้งใจ ปริเทวะความรันจวนคร่ำครวญใจความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจต่างๆซึ่งทุกคนต่างเคยได้รับความทุกข์เหล่านี้และก็ย่อมรู้สึกว่าเป็นตัวทุกข์ที่ว่าแม้ว่าไม่ชอบแต่ก็ต้องพบต้องประสบในคราวใดคราวหนึ่ง น้อยหรือมากตั้งสติกำหนดพิจารณาดูความทุกข์ ต่างๆที่เกิดเพราะประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่เกิดเพราะพลัดพรากจากสิ่งที่ไม่ที่ที่เป็นที่รักที่เกิดเพราะปรารถนาไม่ได้สมหวังต่างๆและก็หัดพิจารณากำหนดดูตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสรุปเมื่อกล่าวโดยย่อขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการเป็นทุกข์ก็เพราะ มีความยึดถืออยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้าจึงเป็นที่ยึดถือซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นตัวอุปธิเข้าไปทรงคือเป็นที่เข้าไปยึดถือของจิตใจจิตใจต้องติดอยู่ต้องกังวลห่วงใยอยู่ต้อง แบกอยู่ซึ่งขันธ์ซึ่งขันธ์ห้าเหล่านี้ต้องแบกรูปขันธ์ คือรูปกายอันนี้ต้องแบกเวทนาขันธ์ สุขทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขต่างๆที่บังเกิดขึ้นต้องแบกสัญญาขันธ์คือกองความจำต่างๆชอบก็จำไม่ชอบก็จำเมื่อจำแล้วจะบังคับให้ลืมก็ไม่ได้ต้องแบกสังขาร คือความคิดปรุงหรือความปรุงคิดของตัวเองละไม่ได้แม้จะรู้ว่าอันความทุกข์เดือดร้อนต่างๆนั้นบังเกิดเพราะจิตใจนี้เองปรุงคือปรุงคิดไปเมื่อปรุงคิดไปเป็นทุกข์ก็ต้องเป็นทุกข์หากว่า สามารถคิดปรุงไปให้เป็นสุขก็เป็นสุขได้แต่ว่าในขณะที่ประสบเหตุอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ต่างๆนั้น ยากที่จะปรุงคิดไปในทางให้เป็นสุข ก็คิดปรุงในทางที่เป็นทุกข์เมื่อคิดปรุงไปเป็นทุกข์ก็ต้องเป็นทุกข์ก็ต้องแบกเอาทุกข์อันนี้ไว้อันเกิดจากความคิดปรุงของตัวเองและ ต้องแบกเอาวิญญาณขันธ์กองวิญญาณ คือตัวความรู้เห็น รู้ได้ยินรู้ได้ทราบรู้คิดนึกก็เพราะดับความรู้ เหล่านี้ในอารมณ์ทั้งหลายไม่ได้เมื่อตากับรูปประจวบกัน ก็ต้องรู้รูปคือเห็นจะเป็นรูปที่ชอบใจไม่ชอบใจก็ต้องเห็นหูกับเสียงประจวบกันก็ต้องได้ยินสรรเสริญก็ได้ยินนินทาก็ได้ยินเมื่อ จมูกกับกลิ่นลิ้นกับ รสกายและสิ่งถูกต้อง ประจวบกันก็ต้องทราบทราบกลิ่นทราบรสทราบสิ่งถูกต้องจะให้ไม่ทราบก็ไม่ได้เมื่อมโนคือใจกับธรรมะคือเรื่องราวประจวบกัน ก็ต้องรู้ต้องคิดในเรื่องเหล่านั้น จะไม่ให้รู้ก็ไม่ได้จึงต้องแบกเอาสิ่งได้ยินสิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่สิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่ได้ทราบสิ่งที่ได้คิดได้รู้เหล่านี้เอาไว้พอใจหรือไม่พอใจ ก็ต้องแบกเอาไว้และนอกจากนี้ยังเป็นเหตุที่จะให้แสวงหาที่จะให้ได้ เห็นที่จะให้ได้ยินเป็นต้น ในสิ่งที่ชอบปรารถนาหลีกหนีจากสิ่งที่ไม่ชอบไม่ปรารถนาจึงเป็นเหตุให้ เกิดความขนขวายต่างๆดังกล่าว ก็ต้องแบกเอาไว้ทั้งหมดเหล่านี้เป็นตัวทุกข์เพราะไปยึดเอาไว้ แล้วก็ปล่อยก็ไม่ได้แล้วยิ่งยึดก็ยิ่งเป็นทุกข์ก็เป็นไปอยู่ดังนี้ตามตัวอย่างที่แสดงมานี้ คือหัดตั้งสติกำหนดพิจารณา ดูทุกขทุกข์คือทุกข์คือทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงจำแนกแจกแจงแสดงสั่งสอนเอาไว้อันหนึ่ง ก็หัดตั้งสติกำหนดพิจารณาสังขารทุกข์ ทุกข์คือสังขารก็คือบรรดาทุกขทุกข์ ทุกข์คือทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้า ทรงจำแนกแจกแจงเอาไว้ตั้งแต่ชาติทุกข์ทุกข์คือชาติคือความเกิดทั้งปวงนั้นก็รวมเข้าเป็นสังขารคือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งหรือความประสงค์ความผสมปรุงแต่งทั้งนั้นดังชาติคือความเกิดก็คือความผสมปรุงแต่งของธาตุหกเข้าด้วยกันธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศและวิญญาณธาตุคือธาตุรู้มาผสมกันจึงก่อกำเนิดเกิดขึ้นมา เป็นบุคคลนี้ก็คือสังขารคือความประสงค์ความผสมปรุงแต่งหรือสิ่งผสมปรุงแต่งชราคือความแก่มรณะคือความตายเป็นต้นก็เช่นเดียวกันก็เป็นสิ่งผสมปรุงแต่ง เป็นความผสมปรุงแต่งแม้ โศกะความแห้งใจ ปริเทวะความคร่ำครวญใจเป็นต้น ก็เป็นสังขาร คือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งหรือเป็นความผสมปรุงแต่ง ก็คือว่าจิต อารมณ์อันเป็นที่ไม่ปรารถนาพอใจมาผสมกันและจิตนี้เองก็คิดปรุงหรือปรุงคิดขึ้นมาเมื่อปรุงคิดหรือคิดปรุงขึ้นมาในทางทุกข์ก็เกิดทุกข์เป็นโศกะเป็นปริเทวะเป็นต้นความประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักความพลัดพรากจากสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ก็เป็นสังขารคือเป็นสิ่งเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งหรือความผสมปรุงแต่งเพราะว่าสิ่งที่ เป็นที่รักก็ตามไม่เป็นที่รักก็ตามก็ล้วนเป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่ง ทั้งนั้นเป็นบุคคล เป็นวัตถุ สิ่งนั้นสิ่งนี้ ประกอบขึ้นในธาตุทั้งหลายทั้งนั้น มาผสมปรุงแต่งขึ้นมาเป็นนั่นเป็นนี่และอาการที่ ประจวบ ก็คือความที่สิ่งเหล่านั้นมาผสมปรุงแต่ง เข้ากับจิตใจจิตใจไปยึดถือในสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ไม่ปล่อยแม้ความพลัดพราก ซึ่งดูเหมือนไม่ผสมปรุงแต่งก็ตามแต่อันที่จริงเป็นความผสมความผสมปรุงแต่ง เพราะว่าจิตใจนี้ยังยึดถือสิ่งที่เป็นที่รัก ต้องพลัดพรากไป ด้วยเหตุใดก็ตามถ้าจิตใจไม่ยึดถือ ปล่อยได้ก็ไม่เป็นทุกข์ แต่เพราะจิตใจมีความยึดถือซึ่งตัวความยึดถือนี่แหละ เป็นตัวสังขารคือความผสมปรุงแต่งหรือสิ่งผสมปรุงแต่งโดยเฉพาะจิตใจยังปรุงแต่งอยู่ ยังยึดถืออยู่ ว่านี่เราชอบนี่เราไม่ชอบสิ่งที่เราชอบเราไม่ได้ สิ่งที่เราชอบต้องเสียไปจิตยังผสมปรุงแต่งอยู่เป็นตัวสังขารอยู่ความปรารถนาไม่สมหวังก็เช่นเดียวกัน ยังมีความปรารถนาซึ่งเป็นตัวความผสมปรุงแต่งอยู่จึงต้อง พบความไม่สมหวังซึ่งต้องมีอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ย่อลงในขันธ์ห้า ซึ่งตัวขันธ์ห้านี้ก็ล้วนเป็นตัวผสมปรุงแต่งเท่านั้น รูปขันธ์ก็ปรุงแต่ง ผสมปรุงแต่งจึงเป็นรูปขันธ์ขึ้นมา เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ก็เป็นตัวผสมปรุงแต่งเป็นสิ่งผสมปรุงแต่ง จึงเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณขึ้นมาเพราะฉะนั้น จึงล้วนเป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหมดเมื่อยังเป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งอยู่ ก็ต้องเป็นทุกข์เพราะฉะนั้น ในไตรลักษณ์จึงได้ตรัสสรุปเอาไว้ว่าสเบสังขารา อนิจจ สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสเบสังขารา ทุกขา สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์สเบธัมมาอนัตตาธรรมทั้งปวง ก็คือทั้งสังขาร และทั้งวิสังขาร วิสังขารคือสิ่งที่ไม่ผสมปรุงแต่งเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตน แต่โดยเฉพาะแล้ว ที่เป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งนั้น ก็ต้องเป็นอนิจจะคือไม่เที่ยง ทุกขะเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนทั้งหมดเพราะฉะนั้น ก็ให้หัดตั้งสติกำหนดพิจารณาดู ให้รู้จักสังขารทุกข์ทุกข์คือสังขาร ดังกล่าวมานี้และต่อจากนี้ ก็หัดตั้งสติกำหนดพิจารณาดู วิปริณามทุกข์ทุกข์คือ ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงสืบมาจากสังขารทุกข์กล่าวคือ สังขาร สิ่งผสมปรุงแต่งทั้งปวงที่เป็นทุกข์นั้นก็เพราะต้องตกอยู่ใน ทุกขทุกขะ ทุกข์คือทุกข์ ดังที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสจำแนกแจกแจงเอาไว้คือต้องเกิดต้องแก่ต้องตายเป็นต้นและเมื่อสรุปมาแล้ว ก็ย่อมสรุปเข้า ได้ใน สังคตะ ลักษณะของสิ่งที่ผสมปรุงแต่งอันเรียกว่าสังขารนั้นทั้งปวงคืออุปาโดปัญญายติความเกิด ปรากฏวโยปัญญายติ วัย คือความ เสื่อมไป ปรากฏทิตัสสะอัญญทัตตังปัญญายติ เมื่อยังตั้งอยู่ ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นปรากฏเพราะฉะนั้นสังขารทั้งปวงจึงต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปต้องเกิดต้องดับความพิจารณาให้เห็น วิปริณามทุกข์ ทุกข์คือความแปรปรวนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปดังนี้ย่อมจะทำให้ได้มองเห็นไตรลักษณ์ชัดขึ้นจะทำให้ได้ปัญญาเห็นแจ้งรู้จริงในอนิจจตาความเป็นของไม่เที่ยง ทุกขตาความเป็นทุกข์ อนัตตา ความ เป็นของไม่ใช่อัตตาตัวตนในสังขารทั้งปวงและ ท่านแสดงว่าผู้ที่พิจารณา มองเห็นทุกข์เมื่อได้ปัญญา เป็นวิปัสสนาปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงย่อมจะได้ธรรมจักษุคือดวงตาเห็นธรรมว่ายังกินจิสมุทัยธรรมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สัพพันตังนิโรธธรรมัง สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา คือมองเห็นเกิดดับดังนี้ ก็คือเห็น วิปริณามทุกข์ และเมื่อเห็นวิปริณามทุกข์ก็เป็นอันว่า ได้เห็นทุกข์กับทุกข์ ทุกข์คือทุกข์ สังขารทุกข์ทุกข์คือสังขาร พร้อมทั้งวิปริณามทุกข์ทุกข์คือความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป